いい。
ขอบคุณครับ
ครับ
ที่นั่นตะเกียบปะซันโม <laughs> かわいいね。
これ好きなやつ。大事にする。
すごい古い。
สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้แม่เคจิก็ตื่นมาทำเบนโตะอีกแล้วค่ะ ส่วนเมนูวันนี้ก็จะทำข้าวปั้นนะคะ ไส้ไข่ปลาทาราโกะค่ะ เมนูการทำเบนโตะของแต่ละสัปดาห์ก็จะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเคจิเขาชอบนะคะ วันจันทร์เขาก็จะขอให้เป็นข้าวไก่ทอด ส่วนวันอังคารก็จะเป็นข้าวปั้นค่ะ ไส้ข้าวปั้นที่เคจิชอบก็จะมีแค่สามอย่างนะคะ ก็คือมีไข่ปลาทาราโกะ ปลาแซลมอนย่าง แล้วก็ปลาอาจิย่างนะคะ วันนี้ก็จะทำข้าวปั้นรูปโดเรมอนอีกแล้วนะคะ เวลาทำข้าวปั้นทีไรก็จะคิดถึงหัวกลมๆของโดเรมอนตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ใช้เวลาน้อยที่สุดนะคะ เนื่องจากรายละเอียดบนใบหน้าของโดเรมอนเนี่ยไม่เยอะ ตัดสลาย ตัดชีสแล้วก็แปะๆลงไปใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ แต่วันนี้แม่เคจิจะทำรูปโดเรมอนกำลังเป่าเมโลเดียนนะคะ ก็จะมีรายละเอียดเยอะหน่อย แต่ก็คือใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาที เพราะว่าแม่เคจิเตรียมเมโลเดียนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ถ้ามาทำตอนเช้าก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะง่วงนอนแล้วก็ต้องรีบเร่งด้วย แม่เคจิก็เลยตัดสินใจเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ตอนนี้ก็ติดตาโดเรมอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตาสีขาวทำจากชีสแผ่นค่ะ ส่วนสีแดงจะทำเป็นจมูกนะคะ สีแดงนี้ได้จากแผ่นปูอัดนะคะ ก็แปะลงไปเลย แม่เคจิไม่ได้ใช้กรรไกรนะคะ ทุกคน แม่เคจิใช้ตัวแม่พิมพ์กดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เราอยากได้แค่ตัวกลมๆตรงนี้ค่ะ ก็กดลงไปเลย แล้วก็ใช้ครีมนะคะ คีบออกมาได้เลย แค่นี้ก็จะได้จมูกของโดเรมอนแล้วค่ะ พวกแม่พิมพ์แล้วก็อุปกรณ์ในการทำเบนโตะแม่เคจิก็ซื้อมาจากร้านร้อยเยนทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มติดปากโดเรมอนแล้วค่ะ ปากนี้แม่เคจิใช้กรรไกรตัดเองนะคะ วันนี้โดเรมอนก็จะปากจูแบบนี้นะคะ เพราะว่ากำลังเป่าเมโลเดียนค่ะ วันนี้แม่เคจิก็ตัดหนวดโดเรมอนเส้นหนานิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องการให้ออกมาเหมือนภาพวาดค่ะ และขั้นตอนต่อไปก็คือการวางเมโลเดียนลงไปนะคะ ชอบขั้นตอนนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าเตรียมไว้แล้วก็คือวางให้ได้ตำแหน่งแค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีสายเป่าค่ะ สายนี้ก็ทำมาจากชีสแผ่นนะคะ ใช้กรรไกรตัดเอาค่ะ แล้วก็ด้านปลายทั้งสองด้านก็แปะสลายนิดนึงนะคะ ให้รู้ว่าเป็นจุดจบของสายค่ะ นอกจากข้าวปั้นแล้ววันนี้ก็จะมีไข่หวานแบบญี่ปุ่นด้วยค่ะ แล้วก็เพิ่มผักลงไปก็คือมีบรอกโคลีแล้วก็แครอทนะคะ ดาวตรงหัวโดเรมอนก็คือเป็นแครอทที่แม่เคจินำไปต้ม แล้วก็ใช้แม่พิมพ์รูปดาวตัดเอาค่ะ ส่วนดอกไม้สีส้มนี้นะคะ ก็คือแครอทเหมือนกันค่ะ ใช้แม่พิมพ์รูปดอกไม้กดลงไปแล้วก็เอามาตกแต่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ให้มี detail ความน่ารักเพิ่มมากขึ้นนะคะ เบนโตะของเคจิวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวออกไปให้เคจิดูกันนะคะ
お弁当でちゅ。どうかな？はい。
ああー、かわいい。うん、か
かわいい。
<laughs>
エロリオン。よく作ったね、ママ。
ありがとう。
うん。
大丈夫？
うん。
好き？
これ何み、あ、卵か。
い。
うん。
中は何鮭？
チケじゃない。たらこ。
ああ、あ、いいね、卵。
たらこご飯あるよ。
あ、食べようかな。
ご飯、あったかいご飯。
あ、今。
うん。
イェーイ、イェーイ、イェーイ、ど、
細かいやつさ、
ど。
うんうん。
すっごい作ったね。
うん。
ね、ちゃんと作ってすごいね。かわいい。
細かいのすごい小さく作ったね。
ありがとう。
すごいかわいい。
ありがとう。ขอบคุณครับ
か今日温めしない。
はい。わかった。
イェーイ、イェーイ、イェーイ。
รักเคจินะครับ
รักกันไหมครับ
อืม
นะคะ วันนี้แม่เคจิออกมาข้างนอกกับป๊าป๊าอีกแล้วค่ะ เป็นวันหยุดของเราสองคนนะคะ ส่วนเคจิก็ไปโรงเรียนเรียบร้อย เมื่อเช้าทำเบนโตะโดเรมอนให้นะคะ ชอบใจใหญ่เลย ตอนนี้ก็น่าจะกำลังทานข้าวกลางวันอยู่นะคะ เพราะว่าแม่เคจิออกมาจากที่บ้านก็คือช่วงประมาณเที่ยงพอดี ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟนากาโนะนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่นากาโนะซันมอลล์นะคะ เป็นถนนช้อปปิ้งของที่นี่ค่ะ มีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน แล้วก็สถานีนี้นะคะ อยู่ห่างจากชินจูกุเพียงหนึ่งสถานีเท่านั้นค่ะ นั่งรถไฟสายชูโอมาแค่สี่นาทีเท่านั้นก็ถึงเลยนะคะ พอเราเข้ามาด้านในก็จะเจอร้านขนมปลาไทยากิร้านดังที่เราไปทานกันมาคลิปก่อนๆนะคะ ก็จะเป็นร้านเดียวกับที่ตั้งอยู่ที่ชินจูกุค่ะ ร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ มีหลายสาขาลองไปหาทานกันดูนะคะ เดินมาอีกนิดก็จะเจอร้านขายยาซันดรักค่ะ ร้านนี้ขายถูกมาก ถูกกว่าร้านมาซึโมโตะคิโยชิด้วยนะคะ แล้ววันนี้พิเศษนะคะ ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านไปเลยค่ะ ก็คือปกติเนี่ยร้านนี้ก็จะลดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากป้ายอยู่แล้ว แล้วก็ทำ tax free ได้ด้วย แต่ช่วงต้นเดือนกับปลายเดือนเขาก็จะพิเศษค่ะ ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านขายยามาซึโมโตะคิโยชินะคะ ร้านนี้ก็ติดป้ายเซลล์เหมือนกันค่ะ ก็คือร้านยาเนี่ยจะอยู่ติดกันหลายๆร้านเลยนะคะ สามารถเดินเช็คราคาได้เลย นอกจากนั้นก็มีร้านอาหารให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูชิ ราเมง สเต็ก เนื้อย่าง ร้านอาหารอินเดีย เวียดนาม ก็คือมีหลากหลายมากๆเลยนะคะ เดินมาอีกนิดก็เจอป้ายแดงๆของยูนิโคลค่ะ ถนนเส้นนี้มีร้านของยูนิโคลด้วยนะคะ มาช้อปปิ้งกันได้เลย จะบอกว่าร้านนี้ขายถูกมาก ถูกกว่าแถวบ้านแม่เคจิอีกค่ะ มุมที่เขาลดราคาก็มีของเยอะนะคะ ลดแบบขายทิ้งเลยค่ะช่วงนี้ เพราะว่ากลางฤดูหนาวแล้วนะคะ จะเข้าฤดูถัดไปแล้ว รีบมาช็อปกันได้เลยค่ะ แล้วก็มีร้าน เอ บี ซี Mart ร้านขายรองเท้าปลอดภาษีด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีร้านขายนาฬิกามือสอง แล้วก็ของใหม่ resale ก็มีค่ะ มีหลายร้านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเดินตรงไปเนี่ยจะมีอีกตึกนึงค่ะ ซึ่งทั้งชั้นเนี่ยจะเป็นร้านขายแบรนด์เนมมือสองนะคะ แม่เคจิก็มาเดินที่นี่เป็นครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกนี่มาแบบงงๆนะคะ ป๊าป๊าเขาพามาก็มาไปงั้นๆ แต่ว่าครั้งนี้อยากจะมาเอง เพราะว่าติดใจในความครบวงจรของที่นี่ค่ะ เขามีสินค้าราคาตั้งแต่ สิบ เยนไปจนถึง สิบ ล้านเยนนะคะ ดูได้ที่นี่ทั้งหมดเลยค่ะ มาเดินกันต่อนะคะ เดินมาอีกไม่ถึง สิบ เมตร ก็มาเจอร้านขายยาอีกแล้วค่ะ เป็นร้านขายยามาซึโมโตะนะคะ ที่นี่ร้านขายยาค่อนข้างเยอะ ใครอยากจะช้อปปิ้งที่ร้านขายยาแม่เคจิ แนะนำให้ไปช้อปปิ้งที่ถนนช้อปปิ้งแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามีหลายร้าน แล้วเขาขายตัดราคากันค่ะทุกคน และจะมีร้านขายยาบางร้านที่ขายถูกกว่ากันตั้งแต่ ห้าสิบ ไปจนถึง ห้าร้อย เยนค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ถูกกว่า ห้าร้อย เยนค่ะ แม่เคจิสำรวจราคามาด้วยตัวเองนะคะ ก็คือจะไปซื้อแชมพูให้ป๊าป๊า ซึ่งเป็นแชมพูที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ แม่เคจิก็เข้าไปเช็คทุกร้านค่ะ แล้วก็เจอร้านที่ขายถูกที่สุด ซึ่งถูกกว่าเพื่อน ห้าร้อย เยนนะคะ ก็ซื้อร้านนั้นมาโดยตลอดค่ะ
このマークじゃない、なんだっけ。
そうだよ、ここだよ。
パパ仕事した。
うん。
ここおー、ตรงนี้ป๊าป๊าเคยทำงานพาร์ทไทม์อยู่สาขานี้นะคะ <laughs> สมัยเป็นวัยรุ่น อายุเท่าไหร่ป๊าป๊าทำงานที่นี่
ええー、いいシプソンかな、多分。
ยี่สิบสอง大学
うん。
大学生
うん。
เออ โอชิโซ่
美味しそうだね。
น่าอร่อยนะคะ แต่ป๊าป๊าทานไม่ได้แพ้ปลาทั้งหมดเลย
魚のお店だね。
残念だねパパね
生姜焼きとかある。
อันนี้ร้านกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ มีรปภมายืนอยู่หน้าร้านรักษาความปลอดภัยここもエービーシーマート
うん。
ร้านอาหารอินเดีย ร้านซูชิ ร้านสูท เอ๊ะแม่เคจิจะไปร้านขายยา
前はなかった
อืม
全然気にしてなかったです。
นี่ร้านขายยาร้านนี้นะคะ ใช้เงินสดซื้อ แล้วก็จะได้ราคาถูกถูกกว่าฟรี แท็กฟรีนะคะ เรื่องกับโคโค่行きたい。
ตอนนี้เราก็เดินออกจากซันมอลค่ะ มาเดินอีกโซนหนึ่ง ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นโซนร้านนั่งดื่มอิซากายะนะคะ แล้วก็มีร้านคาราโอเกะ ผับต่างๆ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเปิดช่วงประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ก็เลยปิดเยอะหน่อยนะคะ แต่ร้านพวกราเมง ร้านที่สามารถทานได้ตอนกลางวันก็มีนะคะ พวกราเมงทงคัตสึ แล้วก็มีร้านอาหารเวียดนามด้วยค่ะ นี่มีช่วงกลางวันก็มีเมนูที่สามารถเลือกได้ตามนี้เลยนะคะ แต่ตอนกลางวันแบบนี้ร้านอาหารส่วนใหญ่นะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็จะปิดนะคะ ไปเปิดเอาช่วงเย็นๆ ช่วงที่มีลูกค้าเยอะๆ ช่วงหลังเลิกงานนะคะ ก็น่าจะคึกคักกว่านี้เยอะมากๆค่ะ แล้วก็มาเจอป้ายภาษาไทยนะคะทุกคนว่ายินดีต้อนรับร้านนี้มีพนักงานพูดภาษาไทยได้รับสมัครพนักงานสำหรับผู้มีประสบการณ์ด้านการทำอาหารแล้วก็งานในครัวนะคะ เงินเดือนเริ่มตั้งแต่ สามแสน เยนไปจนถึง สามแสนห้าหมื่น เยน ก็เป็นเรทเงินเดือนที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็มีสวัสดิการต่างๆ แต่รับพนักงานที่อายุไม่เกิน ห้าสิบ ปีค่ะ แต่ตอนที่ไปร้านปิดแม่เคจิก็เลยไม่ได้เข้าไปดูด้านในค่ะ ก็เลยไม่ทราบว่าเป็นร้านอาหารประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าแม่เคจิจะมาค่ำๆหน่อยมากับป๊าป๊าสองคนค่ะ จะลองเข้าไปทานในร้านดูนะคะ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านทงคัตสึค่ะ น่าจะเป็นร้านใหม่นะคะ เพราะว่าทุกอย่างยังใหม่อยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นประตูร้านแล้วก็ป้ายหน้าร้านค่ะ แต่วันนี้แม่เคจิอยากจะทานเนื้อย่างนะคะ ก็มาเดินชมเฉยๆค่ะ นี่บริเวณหน้าร้านทำได้น่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนเมนูแล้วก็ราคาก็จะประมาณนี้ค่ะ ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นย่านร้านอาหารเก่าแก่นะคะ อย่างร้านนี้ก็คือน่าจะเป็นร้านอาหารชื่อดังที่อร่อยแล้วก็มีชื่อเสียงมานานคนก็เลยมาต่อแถวเยอะเลยค่ะ เราก็พยายามเดินหาร้านเนื้อย่างแต่ก็ไม่มีร้านไหนเปิดนะคะ มีมาเจอร้านนี้ร้านเดียวค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่ต้องบริการตัวเอง เมื่อกี้โต๊ะไม่ว่างเราได้นั่งตรงเคาน์เตอร์นะคะ แต่ว่าป๊าป๊าเขาเจ็บพุงค่ะ เพราะว่าชนกับที่จับลิ้นชักนะคะ เนื่องจากว่าเก้าอี้เนี่ยขยับไปข้างหลังไม่ได้ ลิ้นชักก็เลยชนพุงป๊าป๊าค่ะ ก็เลยขอเปลี่ยนมานั่งโต๊ะตรงนี้นะคะ ที่ร้านนี้ไซส์ก็จะมินิทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือเตานะคะ ก็จะเล็กหมดเลย แล้วก็จะมีที่เก็บตะเกียบ แล้วก็ผ้าเช็ดมืออยู่ตรงลิ้นชักตรงนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องย่างไปทานไปแบบเร็วๆค่ะ ก็เดินกันจนขาขวิดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องบริการตัวเอง ไปรับอาหารเองแล้วก็เก็บจานเองด้วยค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่เกมเซ็นเตอร์ค่ะ แม่เคจิชอบผ้าห่มสีเทาลายสนุปปี้ผืนนี้นะคะ พอป๊าป๊าได้ยินว่าแม่เคจิอยากได้แค่นั้นละค่ะ ก็คือคีบใหญ่เลยนะคะ เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้สักทีค่ะ
โมโหโมโห ベケット、Let's try.
ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านขายโมเดลรถมือสองค่ะ มาหาซื้อรถไปฝากเคจินะคะ ถ้าเคจิได้มาที่นี่คงชอบน่าดูค่ะ แต่ว่าวันนี้ไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะพาเคจิเข้ามาเดินดูค่ะ ที่นี่ก็จะมีโมเดลรถหลากหลายมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ได้โมเดลรถกลับบ้านไปฝากเคจิสองคันค่ะ ก่อนกลับบ้านแม่เคจิก็แวะซื้อผักไปทำกับข้าวค่ะ ที่สถานีรถไฟนากาโน่นี้เขาจะมีร้านขายผักที่อยู่ชั้นใต้ดินนะคะ ร้านนี้ขายถูกมาก แล้วก็ผักหายากๆก็คือหาซื้อได้ที่ร้านนี้ค่ะ แม่เคจิก็จัดมาหนึ่งถุงนะคะ พอกลับมาถึงบ้านก็ไปรับนักเรียนตัวน้อยที่ป้ายรถเมล์มาค่ะ กลับมาด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าถูกอกถูกใจอะไร ก็คือตอนที่อยู่บนรถบัสเนี่ยเขาก็เล่นกับเพื่อนนะคะ สงสัยขำค้างค่ะ สนุกค้างก็คือหัวเราะจนถึงบ้านเลยนะคะ พอกลับมาถึงบ้านก็รีบเร่งทำกับข้าวเลยนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าอยากจะทานซุปทงจิรุค่ะ แล้วซุปนี้เครื่องเยอะมาก แล้วก็ใช้เวลาต้มค่อนข้างนานนะคะ ก็อาจจะเอาไว้ทานมื้อดึกเลยค่ะ แต่มื้อเย็นเนี่ยก็จะทำอย่างอื่นไปก่อนนะคะ และนี่ก็คือมื้อเย็นของเราค่ะ ก็จะมีผัดถั่วแล้วก็ไก่ทอดนะคะ เป็นอาหารง่ายๆที่สามารถให้เคจิป๊าป๊าแล้วก็คุณปู่เนี่ยทานรองท้องได้ก่อน ส่วนซุปทงจิรุกว่าจะได้ทานก็คือน่าจะประมาณเกือบๆสามทุ่มค่ะก็ถ้าตอนนั้นใครอยากจะทานค่อยมาทานอีกรอบก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็จัดเสิร์ฟง่ายๆไปก่อนค่ะ すぐ食べれました。
何何
นากาโนะから
何
ไหน
なん
ของฝากเคจิครับ
でも。
なんだこれ。あ
อะไรเอ่ย
あ、すごいすごいトゥクトゥクだ。
เออ
やったー。パパ開けて。なんかもう一つ入ってる。なんだろうこれ。
อ่ะ上に。
なんか書いてある。何？え？やったやったえやったー、これ好きなやつ。大事にする。
見せて。
お、すごいすごい、ブンブン、すごい嬉しい。
ของฝากวันนี้ก็ถูกใจเคจิมากๆค่ะ เคจิเขาไม่ติดนะคะว่าจะเป็นของใหม่หรือว่าของมือสอง ถ้าเป็นของที่เขาชอบก็ได้หมดเลยค่ะ วันนี้ก็ได้ทั้งรถตุ๊กๆแล้วก็เฟอร์รารี่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เคจิต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ